สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะ วันนี้ทางช่อง Hary Channel จะสอนนะฮะวิธีการตั้งค่านะฮะในแอปเป๋าตังที่เราคุ้นเคยกันดีที่จะรับเงินเยียวยาเราชนะนะฮะวันนี้เราก็ต้องเป็นเรื่องการตั้งค่าเบื้องต้นด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการตั้งค่ารหัสพินนะฮะเข้าไปที่แอปนี้นะฮะแอปเป๋าตังด้วยการสแกนลายนิ้วมือแล้วก็สลับไปแบบ กดรหัสพินนะฮะวันนี้ถ้าท่านพร้อมแล้วเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นท่านก็ต้องกดเข้าไปที่แอปนี้นะฮะแอปเป๋าตังก่อนนะฮะ โอเคกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเข้าระบบนะฮะด้วยกดรหัสพินที่เราตั้งค่าครั้งแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมกดเลยนะฮะหกหลัก จากนั้นท่านคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะท่านเห็น ไอคอนรูปเฟืองไหมอยู่ข้างบนนะฮะทางด้านขวานะฮะก็กดตรงนั้นเลยนะครับผมจะทำช้าๆนะฮะ โอเคครับกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นท่านก็เลื่อนนะฮะก็มี เมนูแบบย่อยๆก็คือเวอร์ชันข้อตกลงแล้วก็เปลี่ยนพินนะฮะแล้วก็กดเข้าไปที่เปิดใช้งาน fingerprint นะฮะโอเคนะครับก็กดเข้าไปเลยครับ กดใช้งานของมันนะฮะจากนั้นผมขออนุญาต ออกจากระบบนะฮะ เมื่อกี้เราเข้ารหัสแบบ แบบกดรหัสพินหกหลักนะฮะทีนี้เราจะมาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างที่เรา ทำการตั้งค่าให้มันแล้วนะฮะ โอเคนะครับทีนี้ผมจะลองกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังนี้นะฮะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างให้คุณผู้ชมได้สังเกตและก็ได้เห็นพร้อมๆกับผมเลยนะฮะโอเคนะครับผมขออนุญาตกดที่แอปเป๋าตังเลยครับ จากนั้นคุณผู้ชมผู้ฟังเห็นไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเราสามารถที่จะเอา สแกนนิ้วมือของเราเข้าไปเลยโดยไม่ต้องไปกดรหัสพินหกหลักเลยนะฮะโอเคครับผมจะวางนิ้วของผมแล้วนะฮะ โอเคนะครับเอาเป็นว่าการตั้งค่านี่ง่ายนิดเดียวนะฮะท่านก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ไปช่วยให้คนอื่นที่ยังไม่เข้าใจที่ยังไม่เป็นก็ ไปช่วยสอนให้เขาได้หรือว่าทำให้เขาได้นะฮะทีนี้ถ้าเราจะสลับเป็นเหมือนเดิมกดรหัสพินหกหลักเหมือนเดิมทำยังไงนะครับก็กดที่รูปเฟืองเหมือนเดิมเลยนะฮะกดข้างบนนะฮะ แล้วก็ กดอันล่างสุดนะฮะคือเมนูเปิดใช้งานฟิน ฟินปริ้นนะฮะก็กด ให้ปิดการตั้งค่าของมันซะนะฮะโอเคนะครับ ทีนี้ก็เป็น เป็นลักษณะของกลับมาเป็นตั้งตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับก็เป็นการเรียบร้อยนะฮะนี้ผมได้กดรหัสพินของผมแล้วนะหกหลักก็ยังไม่มี โชว์แสดง สแกนลายนิ้วมือแล้วนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ที่ใครยัง ทำไม่ได้นะสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักไลน์มาได้นะฮะอย่าลืมแอดไลน์แอด Twitter แอดแฟนเพจของเราได้นะฮะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะจะมีการตั้งค่าอย่างไรบ้างกับแอปเป๋าตังนะฮะเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ